สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่น และสวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมช่อง Som A 2 M มาตลอดนะครับ เมื่อเช้านี้หลวงตาบุญชื่นก็ได้ ออกบิณฑบาต พร้อมให้ชาวบ้าน ร่วมกันทำบุญนะครับ หลังจากนั้นก็หลวงตาบุญชื่นก็ได้ออกจาริกธุดงค์นะครับจากวัด พระพุทธบาทในตำบลพระพุทธบาทนะครับ อำเภอ ศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งก็วันนี้ก็หลวงตาออกจาริกธุดงค์จาก ตำบลพระพุทธบาทนี้ไปก็จะ มุ่งหน้าไป ตำบล ผาตั้งนะครับ เข้าเขต อำเภอสังคมซึ่งเป็นอำเภอ สุดท้ายของจังหวัด หนองคายนะครับ ก่อนที่จะไป จังหวัดเลยหรือว่าจะไปทาง จังหวัดอุดรก็ดูกันต่อไปนะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นหลวงตาก็ได้ออกจากวัดมาก็เดิน เส้นทาง จะเป็นเส้นทางที่เป็นเนินเขานะครับ เป็นเนินเขาในตำบล พระพุทธบาทเนี่ยจะเป็นพื้นที่ เนินเขาเป็นดินลูกรัง ดินแดงผสมลูกรัง ส่วนใหญ่นะครับ ดูแล้วครับพื้นที่เป็นเนินเขาสวยงาม เป็นเส้นทาง ธรรมชาติที่สวยงามนะครับเรา ดูการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นครั้งนี้ก็ได้บุญไปด้วยแล้วก็ได้ท่องเที่ยวชมธรรมชาติไปด้วย ชมสิ่งสวยๆงามที่เกิดขึ้นระหว่างทางการจาริกธุดงค์นะครับเราจะเจอสิ่ง ที่ดีๆเยอะๆที่เราไม่เคยเห็นภาพปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยเห็น เราก็ได้เห็นนะครับนี่ดูนะครับดูเส้นทางลงเดินเขามา ก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ เราได้ชม ร่วมบุญกับหลวงตาไปด้วยแล้วก็ได้ชมธรรมชาติไปด้วยอย่างผมเนี่ยครับ ไม่ค่อยได้ เดินทางมากนักก็มาเจอเส้นทางแบบนี้ก็ดูได้ชมแล้วชอบครับ หลายๆจังหวัดหลวงตานี่เดินหลวงตาบุญชื่นท่านเดิน แบบช้าๆละเอียดละเอียดการถ่ายทอดการ แพร่ภาพต่างๆของสื่อต่างๆก็จะเราก็จะได้เห็นนะท่านเดินเท้า ได้เห็นสองข้างทาง ซึ่ง เส้นทางนี้ก็จะกำลังจะก่อสร้างนะครับขยายถนน เพิ่มเลนการจราจร หลายๆเส้นทางที่หลวงตาบุญชื่นเดินผ่านมาก็จะเป็นเส้นทางที่กำลังทำก็มีอย่างตรง จังหวัดบึงกาฬช่วงนั้นก็เป็นช่วง สร้างทางซ่อมทางใหม่บำรุงทางนะครับ อย่างเส้นนี้ก็เหมือนกัน ดูนะครับสวยงามมากเป็นเนินเขา ออกจากวัดมาก็ช่วงเช้าๆก็จะมา แสง พระอาทิตย์ ย้อนแสงนิดหนึ่ง แต่ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับมีหมอกลง อย่าง <laughs> คนที่เดินตามนี่ใส่รองเท้านะครับ หลวงตาท่านเดินไม่ใส่รองเท้าเส้นทางนี้ก็จะเป็นทางเกตถนนก็จะเป็น ลูกรัง ตลอดเส้นทางก็มีชาวบ้านมารอ กราบไหว้ จะเป็นหมู่บ้านห่างๆกันบ้างก็จะคนน้อยนิดหนึ่งถ้าเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆที่ติดกันก็คนก็จะเยอะนะครับ ดูครับชมธรรมชาติเส้นทางสายบุญไปด้วย เราชมกันด้วยความสบายใจนะครับชมแล้วก็ ทำจิตใจให้สบายๆ ก็ขอขอบพระคุณ เจ้าหน้าที่มูลนิธิ ต่างๆ เจ้าหน้าที่ประจำท้องถิ่น ที่ดูแลหลวงตาแล้วก็ได้แพร่ภาพสด ได้ข้อมูลจากเขาเหล่านี้มาก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ มาเผยแพร่ศาสนา ด้วยกันนะครับ ดูครับ ภาพจะเป็นภาพย้อนแสงนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ชมธรรมชาติสวยๆหมอกไกลๆ ซึ่ง ที่ พระพุทธบาทนี้นะครับมีแลนด์มาร์ค ท่องเที่ยว แห่งใหม่นะครับสกายวอล์ก แลนด์มาร์คแห่งใหม่ แถวตำบล พุทธบาทพระพุทธบาทเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ที่ประชาชนสนใจไปเที่ยวกัน แถวนี้จะเป็นเส้นทางแบบธรรมชาติ ซึ่งก็ไปข้างหน้านี้ก็จะเป็นเข้าไปสู่ บ้านไทยเจริญนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นวัด หินหมากเป้งนะครับ ซึ่งเป็นวัด ที่โด่งดัง เพราะมี พระเกจิดังนะครับ หลวงปู่เทศ เทศรังสีนะครับ เดี๋ยวก็หลวงตาก็คงไปแวะที่นั่นนะครับเพราะว่า พระ ที่จะมาเส้นทางนี้ส่วนมากก็จะเข้าแวะสักการะ กราบไหว้ พระเกจิดัง หลวงปู่เทศ เทศรังสี ซึ่งก็ ชาวบ้านทั่วไปก็นับถือเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งสายป่านะครับพระสายป่าเจริญรอยตาม หลวงปู่มั่นมา สายป่าเช่นเดียวกันครับซึ่งหลวงตาบุญชื่นก็ศรัทธาใน แนวทางพระสายป่านะครับเจริญรอยตามจาริกธุดงค์ หลวงตาบุญชื่นนี่ท่านไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่มั่นนะครับท่านเจริญรอยตามนะครับท่านศรัทธาในพุทธปฏิบัติของหลวงปู่มั่น หลวงตาท่านก็ ปฏิบัติตาม ท่านศรัทธาในพระสายป่าศรัทธาในหลวงปู่มั่นนะครับ บางคนไปบอกว่าท่านเป็นลูกศิษย์ท่านไม่ได้เป็นลูกศิษย์นะครับท่านศรัทธาในหลวงปู่มั่นท่านก็ เจริญรอยตาม ดูเส้นทางครับสวยงามครับลงเนินมาดูเนิน ลงจากเนินสูงมา เป็นเส้นทางสายบุญที่สวยงามนะครับ เส้นทางการจาริกธุดงค์ที่สวยงามเราเจอภาพแห่งความประทับใจมากมายในตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นในครั้งนี้นะครับ ซึ่งลงมาทางนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นหมู่บ้านไทยเจริญ ก่อนที่จะเข้าไปวัด หินหมากเป้งนะครับ ซึ่งก็ติดตามชมกันไว้นะครับ กดติดตามกันไว้ก็ได้สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาชมใหม่นะครับช่องสม A2M เราจะนำข่าวมา ให้ทราบกันนะครับ ว่าหลวงตาจะเดินไปทางไหน ไปจำวัดที่ไหนเช้าๆจะได้ไปทำบุญตักบาตรกันนะครับ อย่างเช้าเข้าไปจำวัดที่ไหนก็ช่วงเย็นก็จะมี การสวด มนต์ทำวัดของหลวงตาบุญชื่น ตอนนี้ก็เข้ามาแถวบริเวณ บ้านไทยเจริญนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็น ตำบลพระพุทธบาทอยู่นะครับ พระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ ยังไม่เข้าเขตอำเภอสังคมนะครับ ซึ่งจะไปเข้าเขตอำเภอสังคมก็จะเป็น ตำบลแรกก็น่าจะเป็นตำบล ผาตั้งนะครับอบต.ผาตั้ง นี่นะครับ ตรงนี้เราจะมาเจอภาพแห่งความประทับใจครับ ดูนะครับน้องๆนักเรียนมาเข้าแถวรอกราบไหว้หลวงตาบุญชื่น กันตลอดเลยครับตลอดเส้นทางยาวเลย คณะครู ควบคุมนักเรียนมา คอย ดูแลนักเรียนอย่างดีนะครับดูนะครับ เป็นภาพแห่งความประทับใจ ภาพแห่ง ความบริสุทธิ์ นี่นะครับเป็นการปลูกฝังให้น้องๆได้เจริญรอยตามพระพุทธศาสนา เจริญรอยตามหลวงตาบุญชื่นซึ่งท่านปฏิบัติดีๆให้ชมนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากครับ ภาพแห่ง ความสวยงามนะครับภาพแบบนี้เราชมแล้วเราสบายใจครับ ไม่มีภาพเสียหายครับภาพแบบนี้ครับได้ชมแล้วมีแต่เรื่องดีๆครับ ดูครับ ท่านเมตตานะครับท่านเอาไม้แตะศีรษะให้ทุกๆคนนะครับ ส่วนคุณครูก็นำ น้องๆนักเรียนมา ปฏิบัติ พุทธศาสนามา ไหว้พระต้อนรับหลวงตาบุญชื่น ซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาเขตหน้าวัดนะครับ หน้าวัดหินหมากเป้ง วัดซึ่งหลวงปู่เทสก์ เทสรังสีพระเกจิดัง ประจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ บริเวณหน้าวัดก็มีคนรอรับเยอะ นู่นนะครับวัดอยู่ฝั่งทางตรงข้ามหลวงตาท่านจะเดินข้ามไปเข้าประตูที่วัดครับ ซึ่งก็ ขอขอบพระคุณนะครับ กดติดตามช่องสม A 2 M ไว้นะครับเราจะนำมาให้ชมแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลวงตาก็เข้าแวะ พักนะครับเมื่อช่วง ประมาณ 10 โมง 9 โมงฝ่า 10 โมง แวะพักที่วัด หินหมากเป้งวัดซึ่งหลวงปู่เทสรังสีเคยจำวัดอยู่ที่นี่นะครับซึ่งหลวงตาก็จะไปกราบ องค์เจดีย์ซึ่งมีพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่เทศอยู่นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ